นี่มารถยนต์เลยนะครับเพื่อนๆ Triumph Rocket 3R ขุมกำลัง 2,500 cc 3 สูบนะครับ ปี 2022 เจ้าของเดียวกับเลขไมล์เพียงแค่ 8,000 กิโลเท่านั้น มากับสีแดง Glossy Red นะครับ สวยๆ เลยคันนี้ออกใหม่เกือบล้านนะครับ วันนี้ 589,000 บาทเท่านั้น ตามแชมป์มาเลย ดูเลขไมล์กันครับ 8,100 กิโล นี่กุญแจเท่ๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันหน่อย ต้องตบเกียร์นะ โหโยกเลย ไง โคตรเท่ ใครชอบความแรงไม่ซ้ำใครนะครับ แบรนด์ Triumph แบรนด์นี้ สุดจริง ๆ 2,500 cc 3 สูบนะครับนี่วิ่งออก 3 สวยๆ ครบๆ เลย มีการ์ดหม้อน้ำปลอกแฮนด์แต่ง Triumph มาให้นะครับ เนียนๆ เลย ออกใหม่คันนี้เกือบล้านนะครับเพื่อนๆ สีแดงสวยมากเลย Triumph โคตรหล่อ นี่เครื่องวิ่ง ดูดเข้าดูดอากาศ 3 ออก 3 นะครับ สวยจริงๆ ปั๊มเบรกใหญ่ๆใหม่ๆกันไปนะครับเพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่งคันนี้เราเปิดไว้ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ หากใครสนใจโทรหาแชมป์ได้เลย เราอยู่ซอยบรมราชชนนี 81 นะครับ แล้วเจอกัน